สวัสดีค่ะ กิ่งฟ้าพยากรณ์นะคะ หรือว่ากิ่งฟ้าหรืออาจารย์กิ่งฟ้าหรืออาจารย์ตองนั่นเองนะคะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube ของกิ่งฟ้านั่นเองนะคะ YouTube Channel ของกิ่งฟ้านะคะ ก็จะเป็นChannel ที่เกี่ยวกับเรื่อง การดูดวงเพื่อเป็นแนวทางให้กับชีวิต แต่ไม่ได้ดูให้เป็นงมงาย เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวคุณเป็นคนกำหนดเองนะคะ ดวงชะตาทั้งหมดนะคะ เราดูดวงเพื่อเป็น แนวทางนะคะ มาปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้านะคะ หรือว่าท่านอื่นก็ตามเนี่ย ก็คือเราต้องดูดวงให้เป็น หรือว่า เรียกว่าเราไปดูดวงได้รับคำปรึกษามาเนี่ย เราต้องเอามาปรับใช้หรือ adapt ใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ไม่ใช่ดูแล้วเป็นงมงายแล้วเป็นทุกข์กับมันนะคะ กิ่งฟ้าจะบอกแบบนี้เสมอถ้าติดตามกิ่งฟ้าเป็นประจำนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าเคารพนะคะ ทุกการตัดสินใจของคุณนะคะ ไม่ว่าดวงชะตาออกมาเป็นยังไง ถ้าคุณจะไปเปลี่ยนดวงชะตาด้วยตัวคุณเอง จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ จากดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำบุญ การสวดมนต์นะคะ หรือการอธิษฐานจิตนะคะ อโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะคะ ทำให้ชีวิตคุณราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเลยบอกว่าทุกๆท่านเนี่ย มีแนวทางในการดำเนินชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว ด้วยการที่เรากำหนดเอง แต่เราดูดวงเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าสิ่งไหนเราควรระวัง สิ่งไหนเราต้องเพิ่มเติม สิ่งไหนที่เราขาด หรือว่าสิ่งไหนที่เราควรจะเอามาปรับในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษเลยนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามกิ่งฟ้านะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีหลายคนทั้ง inbox มาหาใน Facebook นะคะ แล้วก็ มีทั้งใน LINE เนาะ บอกว่าให้กิ่งฟ้าทำเป็น เขาเรียกว่าดวงรายปี ซึ่งกิ่งฟ้าต้องขออภัยเป็นอย่างสูงจริงว่าพยายามจะทำแล้วแต่มัน เวลามันค่อนข้างจะจำกัดแล้วกิ่งฟ้าทำทุกอย่างด้วยตัวของกิ่งฟ้าเองไม่ว่าจะเป็นดูดวงการตัดต่อคลิปหรือว่าการอัดคลิปนั่นเองนะคะ คืออาจจะไม่ได้มีคนช่วยเหลือนะคะ หรือเป็นลูกทีมนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้า ตั้งใจที่อยากจะทำแบบด้วยตัวของกิ่งฟ้าเองนะคะ ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการทำนะคะ กิ่งฟ้าก็เลยจะเริ่มที่แต่ละราศีนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าโดยปกติจะดูเป็นวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะเพิ่มเติมให้เพราะว่ากิ่งฟ้าจะดูเป็นประจำทุกเดือนให้อยู่แล้วเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์อันนี้ต้องเข้าใจกิ่งฟ้านิดนึงเนาะเราก็เพิ่มเติมมาเป็นกลุ่มราศีนะคะ แต่ครั้งนี้ราศีของกิ่งฟ้าจะเป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะ เพราะว่าครึ่งปีแรกกิ่งฟ้าไม่ได้ทำนะคะ ต้องขออภัยนะคะ แต่กิ่งฟ้า มาทำให้กับทุกท่านในครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะ ก็คือไล่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นราศีทั้งหมด 12 ราศีนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ สำหรับราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกิ่งฟ้าจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ก็แต่ละราศีกิ่งฟ้าจะใช้ไพ่สำรับแตกต่างกันนะคะ ก็เชิญไปรับชมกันได้แต่ละราศีอาจจะส่งให้เพื่อนดูนะคะ แชร์ให้เพื่อนดูนะคะ แต่ละราศีเป็นยังไงต้องระมัดระวังยังไงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือดวงชะตาเนี่ยเราอย่าไปดูแล้วไปงมงายมันนะคะ แล้วก็ดูเป็น guideline กิ่งฟ้าทำใน YouTube ตรงนี้เพื่อเป็นการกุศลนะคะทำให้ทุกท่านเห็นว่าดวงชะตาเนี่ยมันอาจจะมีอยู่จริงและมีอยู่จริงซะด้วยเสียจริง ๆ แล้วนะคะ แต่แค่ว่า อยู่ที่บุคคลจะนำไปใช้หรือว่าเอาไปปรับ adapt ใช้นะคะในชีวิตประจำวันยังไงนะคะ เราดูดวงอย่าไปงมงายค่ะ แต่ดูเป็นคำเตือนนะคะ ว่าต้องระมัดระวังอะไรนะคะ โอเค แล้วก็กิ่งฟ้าจะทำนายนะคะสำหรับราศีมิถุนนะคะ ก็ท่านที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ที่เขียนด้านล่างแล้วนะคะ กิ่งฟ้าจะทำนายให้เป็นพิเศษเลยสำหรับครึ่งปีหลังนะคะ ก็คือกรกฎาคม สิงหากันยา ตุลา พฤศจิกา และธันวานะคะ จะทำนายเป็นพวกการงานการเงินความรักสุขภาพให้นะคะ โดยทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่นเคยนะคะ แต่แค่ว่าพิเศษตรงที่ว่าจะแยกเดือนให้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อๆไปในอนาคตนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า เรื่อง ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงนะคะ เดือนนี้โอเค ขออนุญาตเลื่อนปัวปีคะเนตมาก่อนเนาะโอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าการงานนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมของคุณเป็นยังไงนะคะ งาน เงินนะคะ รักนะคะ สุขภาพนะคะ งานนะคะในช่วงนี้นะคะบอกเลยว่ามันมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือมีการช่วยเหลือกันดีมากเลยนะคะ ถ้าคุณคิดจะทำแบบเปิดกิจการหรือมีหุ้นส่วนนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าดีมากนะคะ ให้ทำต่อไปและเดินหน้าต่อเลยนะคะ เพราะว่ามีคนพร้อมที่จะช่วยคุณนะคะ หรืออาจจะมีคนแบบว่าคุณอยากเปิดกิจการอยากทำกิจการใดๆเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าคุณมีโอกาสได้กิจการนั้นๆขึ้นมานะคะ หรือว่าได้กิจการที่ค่อนข้างจะดีหรือว่าได้รับเงินทุนมาที่ดี หรือได้รับเงินก้อนโตมาเพื่อที่จะสานต่อกิจการตรงนั้นแต่กิ่งฟ้าต้องบอกนะทุกท่านว่าการทำนายของกิ่งฟ้าแต่ละคนแต่ละบุคคลสไตล์การทำนายมันจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นกิ่งฟ้าเป็นใหญ่ในการทำนายตรงนี้ ฉะนั้นกิ่งฟ้าก็จะทำนายในแบบฉบับของกิ่งฟ้าอาจจะไม่ได้ตามที่ทุกท่านทำนายของแต่ละใบนะคะ เพราะไพ่อันนี้เป็นไพ่ที่คนรู้จักกันเยอะนะคะ อาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ เป็นอาจารย์ที่เก่งมากเลยนะคะแต่กิ่งฟ้าก็หยิบยืมของท่านมาใช้ในการทำนายดวงครั้งนี้เนาะโอเค ต่อกันเลยนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกคือถ้าใครทำงานนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องพวก พวกคมสงเคราะห์นะคะการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะให้คำปรึกษาผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นพวกการเรียนการศึกษานะคะหรือว่าพวกเซลล์ต่างๆที่ต้องใช้คำพูดคำเจรจาในการพูดคุยกับคนอื่นกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้ดีแต่เรื่องการเงินต้องระวังนิดนึงนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีคำว่าหนี้รัดตัวก็ได้นะคะหรือว่ามีภาระหนี้สินที่ต้องชดใช้กันอยู่นะคะหรือมีเหตุที่จะต้องใช้เงินไปอย่างเขาเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายนะคะด้วยความกิเลสตัณหานะคะหรือว่าเงินอาจจะหมดไปกับความรักก็ได้นะคะเพราะว่าความรักเนี่ยไพ่ขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะคะฉะนั้นสำหรับเดือนกรกฎาคมราศีมิถุนนะคะหรือเมถุนเนี่ยให้เรามาระวังนิดนึงนะคะว่าเงินเนี่ยจะหมดไปกับสิ่งที่คุณไม่ควรจะหมดไปเลยนะคะหรืออาจจะหมดไปเพราะว่าเราไปทุ่มหรือไปเปย์นะคะให้กับ คนคนหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะแต่ถ้าเปย์แล้วอาจจะเป็นบ้านรถที่ดินหรืออะไรที่มันเป็นความจำเป็นกิ่งฟ้ามองว่าดีแต่ถ้าเปย์แล้วคุณรู้สึกว่าไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยอย่าเพิ่งทำนะคะ เรามาดูต่อเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะกิ่งฟ้ามองว่าคนโสดเนี่ยก็คือเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสพบรักนะคะหรือว่าได้รักคู่ที่หวานชื่นนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะพบรักอะไรใหม่ๆนะคะแต่ก็ต้องดูดีๆนะคะว่าคนนั้นมีคู่แล้วหรือยังนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นคำว่ารักที่ลุ่มหลงนะคะหรือรักที่ยังไม่จริงใจ 100% มันเป็นคำว่ารักลุ่มหลงจริงๆอ่ะคือแต่อยู่ที่คุณประคับประคองหรืออยู่ที่บุญวาสนานะคะว่าเราทำบุญกันมากน้อยแค่ไหนกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสได้สานสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นแฟนถ้าคุณเป็นแฟนแล้วกิ่งฟ้ามองไพ่ใบนี้ยังไงคุณก็ต้องทำบุญร่วมกันเป็นประจำเพื่อให้สานต่อหรือว่าต่ออายุในการเขาเรียกว่ารักกันมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูสำหรับคนที่มีคู่นะคะกิ่งฟ้ามองว่าจะรักกันหวานแหววมากนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสแต่งงานหรือว่ามั่นหมายกันนะคะมีพิธีมั่นหมายกันเกิดขึ้นก็แสดงความยินดีด้วยล่วงหน้า ถ้ามองเข้าไปอีกเนี่ยก็คือสำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็คือมีโอกาสที่อาจจะได้บุตรนะคะหรือว่า มีความรักที่อาจจะเหมือนข้าวใหม่ปลามันก็ได้นะคะจริงๆอ่ะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาสำหรับกิ่งฟ้าถ้ามีบุตรจะทำให้คุณยิ่งรักกันมากขึ้นส่วนเรื่องสุขภาพระวังอย่างยิ่งคือเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะคะหรือว่าความเหวี่ยงของคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเดี๋ยวอารมณ์ร้ายเดี๋ยวอารมณ์ดีนะคะเดี๋ยวมีสติบ้างเดี๋ยวไม่มีสตินะคะหรือเป็นอารมณ์ที่บางทีบางครั้งมันเป็นอาการเครียดถึงขั้นเป็นซึมเศร้านะคะก็ให้เรามาระวัง คุมสติคุณดีๆให้สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำนะคะแล้วมันจะดีขึ้นเรามาดูสิงหาคมนะคะสำหรับราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะงานเงิน รัก สุขภาพงานเงินรักสุขภาพชัดเจนนะคะถ้าใครทำงานนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะพวก Air Hostess นะคะ งานข้ามประเทศนะคะ Import Export ก็ดีนะคะหรือว่าทำงานที่ต้องเดินทางไปพบปะลูกค้าต่างประเทศหรือว่าไปต่างบริษัทต่างประเทศนะคะหรือว่าเป็นบริษัทข้ามชาติเราทำงานที่ไทยแต่บริษัทข้ามชาติก็ดีแต่โดยอย่างยิ่งนะคะถ้าใครทำงานบริการต่างๆนะคะเป็นบริการ บนท้องฟ้าก็คือเครื่องบินนะคะเป็นสจ๊วตเป็นแอร์นะคะหรือว่าเป็นนักบินถือว่าดีมากนะคะจะยิ่งได้เงินดีเพราะไพ่ขึ้นดีมากเลยนะคะมีคนสนับสนุนเรื่องการเงินของคุณนะคะอาจจะเป็นครอบครัวในกรณีคุณรู้สึกติดขัดครอบครัวคุณหรือว่าคนรอบด้านหรือคนที่สนิทพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเช่นกันนะคะแล้วแปลเพิ่มเติมนะคะถ้าใครทำงานพวกงานโรงแรมหรืองานบริการอีกหลากหลายเลยนะคะ ร้านอาหารนะคะหรือว่าเป็นคนไทยไปทำงานอยู่ที่ร้านอาหารเพื่อฝึกงานหรืออะไรต่างๆไพ่ขึ้นดีมากนะคะโอเคแต่ก็ระมัดระวังหน่อยนะคะเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันอาจจะมีคนมาหยิบยืมคุณบ้างนะคะหรือว่ามีคนจ้องที่จะมาเอาเงินเรานะคะแต่กันนั้นก็พิจารณาดีในการที่จะให้เขาไปนะคะแต่โดยรวมไพ่ขึ้นดีนะไม่ได้ขึ้นอะไรไม่ดีนะคะสำหรับเรื่องการเงินของคุณส่วนเรื่องความรักเนี่ยสำหรับคนโสดกิ่งฟ้ามองว่ายังไม่มีคนที่ดีๆเข้ามาหรือคุณคุยอยู่สุดท้ายคุณก็ต้องเลิกคุยกับเขานะคะส่วนคนที่มีคู่เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้คุณอาจจะต้องปล่อยเขาเป็นอิสระบ้างในเชิงที่ไม่ใช่ถึงขั้นเลิกลาแต่แปลได้สองมุมเพราะกิ่งฟ้าทำนายโดยกว้างต้องเข้าใจกิ่งฟ้านิดนึงเนาะแปลได้เหมือนกันว่าคุณต้องห่างไกลกันบ้างหรือว่า แบบบางทีบางคนอยู่ด้วยกันเนาะเป็นแฟนกันก็อยู่ห้องเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันแต่บางทีบางครั้งมันอาจจะอึดอัดนะคะปล่อยให้เขามีโลกส่วนตัวของเขาบ้างนะอยู่กันคนละมุมบ้างนะคะ แล้วก็ถ้ามาแบบมาคุยกันมารักกันก็ค่อยสวีทหวานแหววตอนนั้นก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าไปกักเขานะคะไปหน่วงเหนี่ยวเขาทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจนะคะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ต้องมานั่งระแวงเรานะคะหรือหึงหวงเราอะไรประมาณนี้มันก็ปล่อยวางบ้างก็ดีต้องอยู่บนความที่ไว้ใจซึ่งกันและกันถ้าไม่ฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเลิกลากันค่อนข้างสูงหรือว่าต้องปล่อยมือทั้งที่ยังรักอยู่แต่พอนิสัยกันเข้ากันไม่ได้นะคะอย่างกิ่งฟ้าก็เคยเจอนะคะว่าตัวเองเนี่ยแหละนะคะรักกันแทบตายนะคะแต่สุดท้ายนิสัยเข้ากันไม่ได้ก็ต้องปล่อยมือซึ่งกันและกันนะคะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะเรื่องความรักเนี่ยต้องใช้สติในการดำเนินนะคะเราฟื้นตัวให้ไวส่วนคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่าก็อาจจะอยู่กันคนละมุมห้องนะ ต้องระวังนิดนึงมีโอกาสหย่าร้างกันค่อนข้างสูงนะคะถ้าไม่ประคับประคองดีๆถ้ารักกันอยู่แล้วเรามาระวังเรื่องอารมณ์หรือปัญหาเก่าๆที่ตามมานะคะให้ประคับประคองเพราะกิ่งฟ้าไม่อยากเห็นใครมานั่งหย่าหรือว่าเลิกกันนะคะมันไม่มีความสุขเนาะก็อยากให้รักกันนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยระวังเรื่องระบบสายตานะคะหรือว่าเป็นระบบเนี่ยเป็นปวดหัวความคิดต่างๆนะคะรู้สึกว่าปวดเนื้อกล้ามเนื้อต่างๆหรือพวกออฟฟิศซินโดรมนะคะแต่โดยเฉพาะเรื่องสายตานะคะตาอาจจะแห้งจ้องคอมพิวเตอร์หรือจ้องมือถือเนี่ยเป็นสังคมก้มหน้านะคะก็อาจจะตาแห้งปวดกระบอกตาหรือทำให้ปวดเส้นประสาทปวดหัวนะคะคนสมัยนี้บางทีอาจจะเป็นไมเกรนหรือปวดหัวมันไม่ใช่เฉพาะอากาศร้อนแต่เป็นจากการที่เป็นสังคมก้มหน้านะคะจ้องแต่มือถืออย่างเดียวนะคะทำให้เราไกลจากคนที่รักกันนะคะบางทีก็อย่างที่บอกคือพวกโซเชียลหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆทำให้คนใกล้กันห่างกันทำให้คนไกลกันใกล้กันนะคะฉะนั้นก็ใช้ดีๆละกันเนาะมาดูต่อนะคะสำหรับ เดือนกันยายนนะคะราศีมิถุนหรือเมถุนงานเงิน รัก สุขภาพ งานเงินรักสุขภาพอ่ะการงานของคุณเนี่ยไพ่มันขึ้นเหมือนจะดีเนาะแปลกนะมันขึ้นติดกันมาเลยนะคะงานของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นดีนะไพ่มันขึ้นว่า ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมต่างๆพวกศาลพวกอะไรที่เป็นกระทรวงการยุติธรรมหรือว่า การที่จะต้องไปให้ความยุติธรรมคนอื่นนะคะคืออยู่บนความพอดีและนู่นนี่นั่นก็คือไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นว่างานของคุณมันจะราบรื่นนะคะอาจจะ มีติดขัดเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายก็คือผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยดีมากนะคะหรือใครทำงานนะคะที่อาจจะเป็นพวกการค้าขายนะคะหรือว่าพวกพ่อค้าแม่ขายขายพวกผลไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่ขึ้นดีแต่ต้องระวังเรื่องการเงินคือถึงแม้จะงานดีนะคะแต่เงินของคุณมันอาจจะออกไปหรือสุรุ่ยสุร่ายพรึดออกไปนะคะพวกงานราชการถือว่าดีนะคะก็คือเป็นเงินเดือนประจำคือไพ่ขึ้นแบบนี้คือถ้าเงินเดือนมักไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณคาดหวังไอ้พวกที่งานพวกค้าขายที่จะต้องแบบ มียอดหรือว่ายอดมันไม่มั่นคงหรือเขาเรียกว่ารายได้มันไม่มั่นคงอ่ะเดือนนี้มันก็จะยังคงเครงอยู่นะให้อดทนต่อไปหน่อยนะคะเพราะว่า สุดท้ายแล้วก็คือมันก็ผ่านพ้นไปได้แต่เดือนนี้อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่างที่กิ่งฟ้าบอกไม่ได้คืนนะต้องไปง้อเขาถึงที่ก็แทบจะก้มกราบเขาก็ยังไม่ให้นะคะ <coughs> ฉะนั้นจะให้เงินใครพิจารณาดีๆว่าเราต้องคิดไว้เลยอาจจะไม่ได้คืนสูงมากนะจ๊ะเรื่องความรักเนี่ยสำหรับคนที่โสดกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีคนหน้าตาดีนะคะหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะในกรณีเป็นผู้หญิงดูอยู่นะคะมีเข้ามาสำหรับคุณผู้หญิงนะคะก็มีโอกาสได้พบรักกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าก็ได้แต่สำหรับคุณผู้ชายนะคะที่ดูอยู่เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่า เดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะยังไม่อยากมีใครหรือว่ายังอยากปล่อยวางอยู่ยังไม่อยากมีคู่นะคะเพราะว่ามีโอกาสนะคะที่คนที่เข้ามาหาเราในปัจจุบันตอนนี้อนาคตเขาอาจจะมาสั่งเราเยอะหรือว่า เรียกว่าไงคนอาจจะเข้าหาเขาเยอะก็ได้นะคะแล้วก็ การที่เขามาเหมือนข่มเราค่อนข้างเยอะหรือว่า ฉันต้องได้อย่างนู้นอย่างนี้คือเอาแต่ใจอะค่ะคือฉะนั้นคนโสดเนี่ยดูดีๆก่อนที่จะคบกันถ้าคบกันแล้วมันเป็นปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นจากความ เอาแต่ใจหรือว่าตอนแรกก็รักกันดีอยู่สักเดือน 3-4 เดือนแล้วเริ่มเบื่อซึ่งกันและกันแล้วความเอาใจใส่เนี่ยมันลดน้อยลงนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้เนี่ย ก็ ใส่ใจกันมากยิ่งขึ้นหน่อยนะคะเพราะว่าต่างคนต่างขิงก็ราคาก็แรงอะค่ะคือต่างคนต่างอารมณ์รุนแรงซึ่งกันและกันก็แย่นะแต่เดือนนี้แปลได้เหมือนกันว่าระวังมีคนมาแอบชอบแฟนคุณนะคะหรือคุณไปแอบชอบคนอื่นนะคะก็อย่าผิดศีลข้อ3มันจะบาปมากๆนะคะเช่นเดียวกับคนที่แต่งงานนะคะเดือนนี้เนี่ยระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาที่ข่มเหงกันค่อนข้างสูงนะคะฉะนั้นอย่าทำแบบนั้นการข่มเหงกันการกดกันการคุมอำนาจซึ่งกันและกันอาจจะเป็นผู้หญิงคุมอำนาจผู้ชายคุมอำนาจมันไม่ใช่เรื่องดีต้องรักกันด้วยความเข้าใจและ equal ค่ะคือต้องเสมอสมานฉันท์แล้วก็เสมอกันนะคะโอเคต่อนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพของคุณระวังหน่อยโรคเกี่ยวกับเรื่องความรักต่างๆป้องกันดีๆนะคะในกรณีคุณแบบว่า จะมีคู่หรือไม่มีคู่บางทีบางครั้งเนี่ยก็ตรวจสุขภาพคุณก่อนที่จะแต่งงานหรือตรวจสุขภาพก่อนที่จะมีแฟนนะคะว่ามีผิดปกติอะไรไหมนะคะเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าอันนี้มันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องโรคเกี่ยวกับเรื่องระบบในร่างกายเราไม่ปกติก็ได้ฮอร์โมนต่างๆประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะบางทีประจำเดือนมาปวดหัวนะคะหรือว่ารู้สึกอารมณ์มันเหวี่ยงคือเดือนนี้มันจะเป็นคำว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์เหวี่ยงมากนะคะอาจจะมาผลพลอยมาจากการเงินของคุณก็ได้หรือว่าสิ่งต่างๆที่ดำเนินชีวิตของคุณก็ได้หรือว่าความรักก็ได้ฉะนั้นอยู่บนความที่มีสติอย่าลืมสวดมนต์ทำบุญนะคะ ไปท่องบทพาหุงหน่อยนะคะพาหุงมหากานะคะในเดือนนี้เพื่อป้องกันในสิ่งต่างๆแต่อย่าลืมในการสวดบทอื่นๆอาราธนาศีล5แล้วก็ท่องพาหุงมหากาด้วยนะคะ โอเคมาดูต่อนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนะคะของราศีเมถุนหรือเมถุนนะคะงานเงิน รัก สุขภาพงานเงินรักสุขภาพใครที่ทำงานนะคะที่อาจจะเกี่ยวเป็นพวกผู้นำอะค่ะหรือว่าจะต้องแบบเป็นนักพูดนะคะหรือว่าเป็นพวกนัก inspiration หรือโค้ชต่างๆนะคะก็คือไพ่ขึ้นดีนะคะขออภัยค่ะกลับด้านนิดนึงนะคะหรือว่าใครทำพวกงานราชการทหารตำรวจนะคะหรือว่าทหารบกทหารเรือทหารอะไรก็ตามแต่นะคะคือไพ่ขึ้นดีมากนะคะแต่อย่างที่บอกคือเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะโดนสั่งการเยอะนิดนึงนะคะหรือว่าได้รับความมอบหมายมาเยอะนิดนึงนะคะแต่อย่างที่บอกคือสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะเรามาดูต่อนะคะก็คือสำหรับพวกกิจการหรือว่างานต่างๆนะคะคือเดือนนี้มันอาจจะเป็นคำว่า demand ค่อนข้างสูงหรือว่าหัวหน้าจะสั่งลงมาเบื้องบนสั่งลงมาว่าคุณจะต้องทำยอดได้เท่านี้หรือคุณจะต้องอย่างนี้มันแปลว่าความกดดันที่จะเกิดขึ้นขอให้คุณอดทนและทำต่อไปแล้วก็ใช้ความสามารถหรือศักยภาพดึงออกมาให้หมดนะคะเท่าที่จะมากได้แล้วโชว์ผลงานให้เขาเห็นนะคะเดือนนี้มันเป็นเดือนของการโชว์ผลงานถ้าคุณผลงานออกมาดีคือดีถ้าไม่ดีมันอาจจะกลายว่าเขาจะฝังใจเนี่ยว่าอุ้ยคุณทำไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้อดทนต่อไป สำหรับเรื่องการเงินของคุณเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าให้ระมัดระวังหน่อยนะคะว่าเงินตอนนี้มันก็คือใช้จ่ายเยอะตั้งแต่เดือนที่แล้วและเดือนที่แล้วมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเดือนนี้ก็ยังโคลงเคงอยู่นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะยังเป็นแบบน้ำทิ่มตำอยู่เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็ดีเหมือนมีเก็บแต่เก็บไม่ได้สุดอะค่ะหรือเผลอๆอาจจะไม่มีเลยเพราะว่าเดือนนี้มันอาจจะใช้เงินค่อนข้างสุรุ่ยสุร่ายหรือเงินออกไปเยอะหรือหนี้สินมันต้องทบไปเยอะหรือมีคนทำให้มีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นมานะคะ มาดูต่อสำหรับเรื่องความรักสำหรับคนโสดเนี่ยมั่นใจมากคือโสดต่อไปเธอจะเกิดผลนะคะเพราะว่า ความโสดของคุณอาจจะทำให้คุณมีสมาธิในการทำงานหาเงินมากยิ่งขึ้นนะคะบางทีบางครั้งบางคนมาพร้อมกันไม่ได้คือความรักแย่การงานการเงินดีดีการงานการเงินดีดีแต่ความรักแย่นะคะคือสลับกันไปสลับกันมาแต่กิ่งฟ้ามองสำหรับคนโสดเนี่ยขึ้นดีกว่าสำหรับคนที่มีคู่เดือนนี้อาจจะรู้สึกว่าโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวตั้งแต่เดือนที่แล้วที่กิ่งฟ้าบอกว่ามันมีอาการแบบว่าต้องออกคำสั่งซึ่งกันและกันหรือว่าอาจจะต้องตีกันนะคะหรือรู้สึกว่ามันเป็นคำว่าอารมณ์ตีกันแล้วก็รู้สึกว่าโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะหรือว่าโดนข่มนะคะมันก็เลยกลายว่าไม่มีความสุขคุณอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวหรือว่าอยากห่างกันสักพักกับเขาหรืออยากอยู่กันคนละมุมหรืออยากมีโลกส่วนตัวก็ได้นะคะฉะนั้นปล่อยบ้างนะคะปล่อยวางกันทั้งคู่แหละก็คือถอยออกมาคนละหลายๆก้าวนะคะแล้วมองดูว่าสิ่งที่ทำอยู่ถูกไหมถ้าไม่ถูกก็ปรับนะคะแต่ถ้ายังไม่คิดจะปรับกันก็มีโอกาสเลิกลาค่อนข้างสูงนะคะหรือว่าปลีกวิเวกคือเลิกกันสูงมากไพ่แบบนี้ส่วนคนที่แต่งงานกันแล้วกิ่งฟ้ามองว่าปกติดีไม่มีอะไรนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพกิ่งฟ้ามองแค่ระวังนะคะว่าตาเราจะแพ้แสงนะคะหรือว่า จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลมแบบเขาเรียกว่าลมแดดอะค่ะคือเป็นลมเพราะลมแดดหรือว่าป่วยเพราะว่าแดดหรือว่าร้อนหรือว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะสุขภาพคุณก็เลยรวนๆนะคะเดี๋ยวปวดหัวบ้างเดี๋ยวเหนื่อยบ้างเดี๋ยวกระหายน้ำบ้างนะคะฉะนั้น ก็ออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะคะกิ่งฟ้าก็ต้องเตือนตัวกิ่งฟ้าเองนะคะเพื่อให้สุขภาพคุณแข็งแรงนะคะแล้วก็พร้อมรับมือกับอากาศที่มันจะตามมานะจ๊ะมาดูเดือนพฤศจิกายนนะคะว่าเป็นยังไงนะ งาน เงิน รักสุขภาพสำหรับราศีมิถุนหรือเมถุน เงินรักสุขภาพเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่ จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็ มีงานเพิ่มเติมนะคะแต่มองได้เหมือนกันนะถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับพวกต้องดูแลเด็กนะคะเนอร์เซอรี่ต่างๆหรือเป็นหมอเด็กนะคะหรือว่าเป็นแพทย์เด็กนะคะหมอฟันอะไรพวกนี้ดีนะคะหรือหมอผ่าตัดผ่าคลอดนะคะศัลยกรรมต่างๆนะคะดีนะคะแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นกิ่งฟ้ามองนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีแบบงานฉุกละหุกเข้ามาอย่างเฉียบพลันนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยคาดฝันเท่าไหร่งานกองอีกแล้วนะคะเพิ่ง complete ไปเพิ่งเสร็จไปแล้วรอบนึงมันมาอีกแล้วนะคะเป็นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างฉุกละหุกหรือเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่เฮ้ยบางทีบางครั้งเนี่ยเขาบอกหัวหน้ามาเลิกจ้างเรามันเป็นไปได้อยู่เหมือนกันฉะนั้นบางทีบางครั้งในเดือนพวกอย่างเงี้ยกิ่งฟ้ามองว่าบางทีการงานมันไม่ค่อยมั่นคงด้วยจากเศรษฐกิจมันค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะคะ หางานอาจจะยากนะคะหรือว่า ตอนนี้ก็คือมีการแข่งขันค่อนข้างสูงขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะอาชีพอันไหนก็ตามแต่นะคะกิ่งฟ้าก็เลยมองว่าเดือนนี้เนี่ยให้อดทนหน่อยนะก็อดทนไปเรื่อยๆต่อไปกันอย่าเพิ่งแบบลาออกนะเพราะว่างานรองรับมันจะยากนิดนึงแต่ถามว่าหาได้ไหมหางานรองรับได้ค่ะเพราะว่ามันมีอาจจะมีแบบโปรเจกต์หรืองานหรือคุณรู้สึกอึดอัดไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วก็ได้นะคะส่วนเรื่องการเงินไพ่ขึ้นดีนะมันดีกว่าเดือนหลายๆเดือนที่ผ่านมานะว่ามันมีโอกาสได้เก็บออมมากขึ้นนะคะอดออมได้มากขึ้นนะคะหรือว่าเงินมีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตหรือว่าได้เงินเข้ามาอย่างฟลุกๆก็ได้นะคะหรือเป็นไปได้ว่าการเงินของคุณเนี่ยคุณอาจจะไม่มีเวลาที่จะใช้เงินเลยงานหนักเลยไงก็เลยมีโอกาสเก็บตังค์ไปในตัวคือไม่มีเวลาใช้ตังค์นะคะเหมือนพวกดารานะคะทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำตลอดหลายชั่วโมงนะคะสุดท้ายก็ยังไม่มีโอกาสใช้ตังค์นะคะแต่มีกระตังอะไรประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดไพ่ยังขึ้นว่าแบกโลกไว้ทั้งใบคุณอาจจะยังระลึกถึงคนเก่าหรือเหตุการณ์เก่าๆที่ยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับใครหรือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะถูกตาต้องใจคุณก็จริงแต่คุณก็ต้องพิจารณาเพราะว่ายังไม่มั่นใจว่ากลัวมาทำแบบเดิมๆหรือว่าเจอเหตุการณ์เดิมๆหรือผิดหวังแบบเดิมๆก็ได้ คนที่มีคู่กิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้มันเหมือนมันหลายเดือนแล้วนะประมาณ2เดือนใช่ไหม2เดือนถ้าจะไม่ผิดแต่ย้อนดูได้นะคะว่า ยังแบกรับภาระหรือรู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะไม่มีความสุขซึ่งกันและกันคือมันเหมือนแบกภาระของอีกคนหนึ่งเอาไว้อาจจะทำงานร่วมกันและอีกคนหนึ่งอาจจะอู้งานไม่ทำงานอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเรื่องความรักในกรณีคุณทำงานร่วมกันแต่แปลได้เหมือนกันว่าภาระต่างๆอีกคนนึงไม่ทำงานเลี้ยงลูกอย่างเดียวอีกคนนึงทำงานแทบตายนะคะก็โดน ว่ากลับมาอย่างเงี้ยก็คือมันเสียกำลังใจซึ่งกันและกันคือเหมือนคุณแบกรับหรือไม่มีความสุขเรื่องความรักที่คุณเป็นอยู่ก็ได้นะคะคือถามว่าถึงขั้นเลิกลาไหมมันอาจจะยังมันอาจจะเป็นรู้สึกว่าไม่มีความสุขเท่าที่ควรหรือเริ่มที่จะอยากออกและอยากไม่อยากคบแล้วนะคะฉะนั้นมีอะไรคุยกันตรงๆคุยกันดีๆอย่าใช้ปากเสียงหรือใช้คำหยาบคายในการด่าทอกันหรือว่าด่าลง Facebook หรือโซเชียลต่างๆไม่ใช่เรื่องดีมีอะไรคุยกันหลังไมค์นะคะอย่าทะเลาะต่อหน้าคนอื่นด้วยไม่ดีเช่นกันนะคะส่วนคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่า มันอาจจะไม่ได้มีการเลิกกันหรอกแต่ก็อาจจะความหวานมันลดน้อยลงตามกาลเวลานะคะ ถ้ามีลูกมันอาจจะทำให้แก้ไขตรงนี้ได้นะคะทำให้รักกันมากขึ้นแต่แปลได้เหมือนกันว่าคุณไปทำบุญสังฆทานหรือตักบาตรร่วมๆกันนะคะดีกว่านะคะส่วนสุขภาพเนี่ยต้องระวังนะคะเรื่องระบบไฟในร่างกายนะคะอาจจะเป็นพวกความดันโลหิตต่างๆนะคะหรือว่าเป็นพวก ร้อนในนะคะหรือว่าแผลพุพองนะคะคือระมัดระวังหน่อยนะคะว่าจะแบบน้ำร้อนลวกนะคะหรือว่า ในเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยที่แบบเราไม่ได้คาดคิดฉะนั้นไปทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องเลือดนะคะบริจาคเลือดก็ดีนะคะในการแก้เคล็ดตรงนี้ด้วยนะคะสุดท้ายละเดือนธันวาคมงาน เงิน รักนะคะสุขภาพ งานของคุณเริ่มดีนะคะ ไพ่ขึ้นว่างานของคุณเนี่ยไพ่มันขึ้นว่าถ้าคุณทำงานแบบในเชิงที่แบบ อาจจะรักกันมากขึ้นนะคะให้ความร่วมมือกันมากขึ้นนะคะเป็นเหมือนคล้ายๆหมู่คณะนะคะหรืองานที่มันต้องร่วมมือกันหลายคนจะทำได้ความสำเร็จนะคะว่าไพ่ขึ้นดีเนี่ยไปทำบุญสร้างพระนะคะสร้างโบสถ์วิหารนะคะหรือว่าทำบุญสร้างห้องน้ำที่วัดก็ดีนะคะหรือว่าพวกโรงเรียนนะคะได้หมดเลยโรงเรียนที่เขายากไร้จริงๆก็ดีนะคะคือเป็นการเสริมเรื่องการเงินของคุณและเรื่องการงานคือไพ่ขึ้นดีนะงานกับเงินแต่เหมือน lucky in game แต่ไม่ lucky in love นะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับการงานเนี่ยถ้าคุณทำงานที่ต้องแบบทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกครอบครัวต่างๆนะคะจะต้อง เจอพบปะโรงเรียนอย่างเงี้ยหรือว่าอีกหลายๆงานที่มันจะต้องมีครอบครัวในการเกี่ยวข้องหรืออุปกรณ์คุณอาจจะขายเกี่ยวกับเรื่องพวก พัฒนาสมองเด็กต่างๆหรือว่า ทำให้แบบเขาเรียกว่าพวกของที่มันทำให้ความสัมพันธ์ยืดยาวยิ่งขึ้นอาจจะเป็นอย่างที่บอกคือแพ็กเกจขายพวกไปเที่ยวท่องเที่ยวอะไรเงี้ยคือไพ่ขึ้นดีนะจะมีโอกาสแบบค้าขายได้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วงานเข้ามาก็พร้อมกับเงินที่ค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้นและดีกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดนะยังไม่มีดีๆเข้ามาหรือว่ามีโอกาสที่แบบอาจจะคุยกันอยู่สักพักหนึ่งก็เลิกคุยกันซะละยังไม่ทันได้เป็นแฟนแต่สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยมีโอกาสเลิกราสูงประคับประคองดีๆตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแปลกดีนะมันโคมาเป็นเดือนนี้เนี่ยประคับประคองดีๆนะคะคนที่มีคู่เนี่ยอย่าแบบไปมีปากเสียงทะเลาะกันวุ่นวายเนี่ยคือมันจะกลายเป็น แบบดับเลยอะ คนที่แต่งงานก็เช่นกันนะคะคือกระชับความสัมพันธ์กันหน่อยแต่ถ้าคุณรักประคองกันดีก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะว่าไพ่นี้มันมีโอกาสเลิกลาหรือหย่าร้างค่อนข้างสูงนะคะกิ่งฟ้าก็ไม่ชอบเห็นเหตุการณ์หรือไม่ชอบเห็นไพ่นี้นะแต่ถ้ามีก็ต้องแค่ได้แค่เตือนนะคะอยู่ที่ตัวคุณเองหรือวิจารณญาณของคุณในการดำเนินชีวิตนะคะหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวคุณเองคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตานะไม่ใช่กิ่งฟ้าไม่ใช่ไพ่ คุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา เรื่องสุขภาพระวังหน่อยการเดินทางนะคะอุบัติเหตุต่างๆเรามาระวังหน่อยนะคะตั้งแต่เดือนที่แล้วกิ่งฟ้าไปบอกให้ไปทำบุญบริจาคเลือดหรือทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องเลือดหรือเกี่ยวกับเรื่องพวก ถ้ากรณีบางคนบริจาคเลือดไม่ได้ก็ไปซื้อเลือดไปบริจาคให้คนอื่นนะคะหรือว่าไปโรงพยาบาลสงฆ์ไปให้เงินในช่องบำรุงโลหิตนะคะหรือว่าไปทำบุญตักบาตรก็จะเป็นการแก้นะคะแต่กิ่งฟ้ามองระวังนิดนึงนะคะการเดินเหินหรือว่าโดยเฉพาะทางเรือนะคะระวังนิดนึงแต่มันอาจจะไม่มีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแต่มันแปลว่าเรื่องการเดินทางอาจจะขับรถขับลาหรือเดินทางเครื่องบินก็ดีนะคะแต่ถ้าเรื่องการขับรถเนี่ยก็ไหว้แม่ย่านางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวรถและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราคุ้มครองเราก่อนที่จะเดินทางมันจะทำให้อุบัติเหตุหรือว่าความเสี่ยงต่างๆมันลดน้อยถอยลงนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายนะคะ สำหรับราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยหากกิ่งฟ้าพูดผิดประการใดนะคะก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีนะคะก็เป็นการทำเพื่อการกุศลเพราะบางคนเนี่ยยังไม่สะดวกมาดูดวงกับกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าบอกไม่เป็นไรเลยเอาที่เราสะดวกเราก็ไม่บังคับใครให้มาดูดวงส่วนตัวกิ่งฟ้าเราก็ดูอันนี้เป็น guideline นะคะ ในครึ่งปีหลังแต่เดี๋ยวดวงประจำเดือนทุกๆเดือนเดี๋ยวกิ่งฟ้าก็จะทำขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะคะขอให้ เขาเรียกว่า ใช้สิ่งเหล่านี้ที่กิ่งฟ้าบอกเป็นแค่ guideline พอเนาะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์อย่างเงี้ยใต้คลิปด้วยเพราะว่ากิ่งฟ้าจะได้มีกำลังใจในการทำ คลิปต่อไปในอนาคตนะคะเพื่อทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกการติดตามสามารถ follow กิ่งฟ้าใน Facebook ได้นะคะตามด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวหรือปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวกับกิ่งฟ้า add มาใน LINE ได้เลยนะคะ LINE กิ่งฟ้า2465นะคะก็มีแค่ LINE เดียวนะคะกิ่งฟ้าใช้อยู่ LINE เดียวถ้า LINE อื่นนี่คือปลอมหมดนะจ๊ะเพราะว่า Facebook กิ่งฟ้าก็โดนปลอมแปลงขึ้นมาระวังด้วยดีๆกิ่งฟ้ามี Facebook แค่2อันเป็นชื่อจริงเลยอันนึงแล้วก็อีกอันเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อจริงเหมือนกันฉะนั้น ดูดีๆพิจารณาดีในโลกออนไลน์นะคะไม่ใช่เฉพาะกิ่งฟ้าที่โดนหลายๆคนที่ใช้โซเชียลมีโอกาสโดนสูงเหมือนกันกิ่งฟ้าขอเตือนไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ